กว่าจะเป็นดาวมาจากตัวประกอบ แต่ซุปตาร์เริ่มจากบทที่คนไม่จดจำ แค่เดินผ่านฉากไม่มีตัวตนในกอง ดาราในวงการบันเทิงบ้านเรามีเส้นทางสู่ดวงดาวมากมายหลายรูปแบบ บางคนโชคดี แจ้งเกิดทีเดียวดังเปรี้ยง แต่ก็มีหลายคนที่กว่าจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ เป็นคนดังระดับซุปเปอร์สตาร์ได้ ก็ต้องเริ่มจากอะไรเล็กๆ ชมพู่อารยาเฮฮาเกต นางเอกสาวสวยที่ฝากฝีมือในผลงานละครมาแล้วนับไม่ถ้วน หลายคนอาจจำไม่ได้ หรือไม่เคยทราบมาก่อนว่าสาวชมพู่เคยเป็นนักแสดงประกอบผ่านมาแค่แวบๆในฉากเดินแบบของละครเรื่องมายาริษยา ตอนนั้นได้ค่าตัวแค่หลักพัน ปัจจุบันคือนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงไทย คิมเบอร์ลี่ แอนเทียมสิริ เป็นอีกหนึ่งสาวที่ผ่านงานตัวประกอบก่อนจะเป็นนักแสดงสาวดาวรุ่งของช่องสาม ซึ่งสาวคิมเบอร์ลี่ปรากฏตัวในละครเรื่องหยกลายเมฆ รับบทเป็นนางแบบแสดงโชว์เครื่องเพชร ไม่มีบทพูด ไม่มีความสำคัญสักเท่าไหร่ แค่มาเดินสวยๆ ผ่านกล้องไปมาอย่างเดียว จบหนูนาหนึ่งธิดา เรียกว่าเป็นหนึ่งในนางเอกร้อยล้านของวงการบันเทิงไทย ที่นอกจากจะมีฝีมือทางการแสดงแล้ว เรื่องร้องเพลงก็ไม่เป็นรองใคร เรียกว่าสวย perfect สุดๆ แต่จำได้ไหมว่าสมัยยังเป็นวัยละอ่อน สาวหนูนาเคยเป็นนักแสดงประกอบมาแล้วหลายเรื่อง อาทิแก้วตาดวงใจ เวอร์ชั่น สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แสดงเป็นสาวข้างบ้านของพระเอกเต๋อ ฉันทวิชช์ถึงจะไม่หล่อลากดิน แต่เสน่ห์และความสามารถล้นเหลือ ทั้งแสดงเขียนบท กำกับ หนุ่มเต๋อก็ทำได้ดีเยี่ยม แต่กว่าจะก้าวมาถึงจุดนี้ได้ เจ้าตัวก็ผ่านงานแสดงเป็นตัวประกอบมาแล้วหลายเรื่อง เช่น เป็นคนส่งพิซซ่าในหนังสายลับจับบ้านเล็ก เป็นแฟนเพื่อนนางเอกในรถไฟฟ้ามาหานะเธอ บอมธนิน ก่อนจะดังเปรี้ยงจากบทคุณชายรัชชานนท์ หลายคนอาจคุ้นหน้าคุ้นตาหนุ่มบอมมาบ้าง เพราะเจ้าตัวโผล่ไปเล่นรับเชิญ เป็นหมอรูปหล่อในละครเรื่องหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซ เป็นตำรวจในละครลิขิตเสน่หา แต่ละเรื่องโผล่มาแค่สองตอน แต่ปัจจุบันเป็นพระเอกอีกคนของช่องสามที่งานชุกมาก ติ๊กเจษฎาพร รู้หรือไม่ว่าพระเอกตลอดกาลอย่างพี่ติ๊กเจษเคยเป็นตัวประกอบโนเนมมาเมื่อหลายปีก่อน ฉากเดินแบบของละครรอยทางแห่งความฝัน ตั้งแต่สมัยเปิ้ลจารุณีเป็นนางเอก ใครจะคิดว่าเอ็กซ์ตร้ามาดกวนในวันนั้นจะมาเป็นขวัญใจสาวๆค่อนประเทศในวันนี้ได้ โป๊ปธนวัฒน์เป็นอีกหนึ่งพระเอกมากฝีมือที่ไม่ได้เริ่มต้นงานในวงการด้วยบทพระเอก แต่เป็นบทเป็นทหารตัวเล็กๆนายหนึ่งในหนังตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาคสามของท่านมุ้ย ก่อนที่จะขยับมาเป็นเพื่อนนางเอก ขยับขึ้นอีกนิดจนได้เป็นพระรอง และในที่สุดก็ได้เป็นพระเอกช่องสามที่สาวๆกรี๊ดมากที่สุดในพศนี้พุทธพุทธิชัย ปิดท้ายด้วยพระเอกหน้าใหม่ๆแต่มาแรงอย่างดีเจพุทธที่เริ่มงานในวงการด้วยการเป็นดีเจแต่ปัจจุบันคือพระเอกที่ฮอตสุดๆ มีละครให้ดูกันยาวไปทั้งปี หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าหนุ่มพุทธเคยโผล่ไปรับเชิญนิดหน่อยในละครเรื่องแววมยุราทางช่องสามจำแทบไม่ได้เลยทีเดียว